จากจังหวัดสงขลาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ของฝากไปให้พ่อกับแม่เด้อล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แม่นค่ะ ถ้าสอบเสร็จแล้วอาทิตย์หน้าเนาะค่ะก็สิกลับอุบลเนาะค่ะ สอบแล้วอาทิตย์หน้านี่ก็สิเมืออุบลเนาะค่ะสอบแล้วอาทิตย์หน้า ต้อง ขอโทษขออภัยเด้อ รถแล่นผ่านรถแล่นผ่านอยู่หน้าเรือน อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะอยู่หน้าบ้าน ค้างว่าซั้นแม่นบ่พี่ก้อง บ้าอันนี้มันบอกว่าการเชื่อมต่อดีอยู่แหมค่ะ สวัสดีจ้าปิยฉัตรสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกๆคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ ค้างค่ะว่าซั้นเอ้า เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนั้น จั่งใดน้อเฮ็ดจั่งใดน้อ ของเอื้อยเองจ้าจากพี่การทางเกาหลีเด้อจ้าโอ้ขอบคุณเด้อค่ะของพี่การเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายเด้อค่ะปิยฉัตรได้รับของแล้วเด้อค่ะต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ บางคนว่าบ่ค้างเนาะค่ะบางคนว่าค้างเนาะค่ะอันทางปิยฉัตรมันเขียนว่าบ่ค้างเนาะค่ะมันบอกว่าการเชื่อมต่อดีมันว่าเนาะค่ะเนาะ หรือมันเป็นของปิยฉัตรเองบ่หรือจั่งใด บอกว่า อันการเชื่อมต่อดีเพิ่นว่าหั้นนะค่ะโอ๊ยขอบคุณสำหรับกุหลาบเด้อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณของจากพี่การเนาะค่ะเนาะเป็นของฝากเนาะค่ะจากพี่การเดี๋ยวสิเอากลับเมืออุบลเนาะค่ะสิเอาเมือให้อีพ่อกับอีแม่เนาะค่ะเนาะพอดีเป็นของฝากเลยค่ะบ่ต้องซื้อเลยต้องขอบคุณพี่การหลายๆเด้อค่ะเนี่ยค่ะก็สิมี ของฝากนะคะอุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณของลูกโป่งเนาะค่ะ ก็สิมีอันนี้นำเนาะค่ะ พอดีไปให้พ่อใหญ่หนูจันทร์เนาะค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนี่ค่ะ พอดีเป็นของฝากเด้อค่ะบ่ต้องซื้อเลยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พอดีปิยฉัตรเมืออุบลเนี่ยสิมีผล เอิ้นอิหยังวะ อินพัมเนาะค่ะอินทพัมอินทพัม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเอามือให้พ่อใหญ่หนูจันทร์เด้อค่ะฮอดมือแน่นอนค่ะฮอดมือแน่นอน เสื้อคู่สีแดงได้หรือยังจ๊ะอ๋อได้ละค่ะได้ละค่ะ เอากลับบ่ไหว <laughs> อ้ายไปส่งเด้อว่าซั่น เออแม่นค่ะอินทผลัมอินทผลัมอินทผลัม แม่นค่ะ แม่นแม่น ไปหาที่ร้านไม่ทันจะเอาของไปให้สองหลาโอ๊ยขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ได้ยินว่าแต่สิไปหาก็ดีใจแล้วค่ะ อ้ายเขตละลูกอ้ายเขตอยู่ห้องอ้ายเขตเนาะค่ะ อินทผลัมแม่นค่ะแม่นๆโอ้สวัสดี372คนเนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตาฮักคักอีหล่าโอ้เมื่อยเด้อค่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมา จ้าฮักและคิดฮอดเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่การขอบคุณค่ะ แล้วก็ PPFC เนาะค่ะส่งเสื้อมาให้ปิยฉัตรอันนี้ก็ใส่อีกแล้วเด้อนี่ค่ะใส่ได้ใส่เสื้อนำ PPFC ซื้อให้บ่ก็ซั้นก็ใส่ตัวเก่าเห็นปิยฉัตรก็ใส่ตัวเก่า ได้เสื้อผ้านำ PPFC เนาะเพิ่นซื้อส่งมาให้เนาะค่ะโอ๊ยต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีหยังมากินอ่างเด้อค่ะบ่มีหยังมากินอ่าง ปิยฉัตรมาปกติก็ต้องมีแนวมากินอ่างแหล้วมื้อนี้บ่มีมื้อนี้บ่ได้มากินอ่างค่ะมื้อนี้ หรือว่าไปเอามากินดีวะ <laughs> สวัสดีจ้าเพิ่นว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้เข้ามาใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาเก่าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะลาอยู่กรุงเทพนำผู้ใดนำพี่อ้ายนำพี่สาวค่ะแล้วก็พี่สาวกลับ อุบลเนาะค่ะพาน้องวินเนอร์เนาะค่ะพาน้องวินเนอร์กลับอุบลค่ะ พาน้องวินเนอร์กลับอุบลไปหาตากับยายเนาะค่ะ อยากเห็นโตจริงเด้ว่าซั่น ได้ค่ะโควิดซามาพ้อกันเลยค่ะ ส่งชุดกระโปรงยาวแต่แขนกุดอ้ายสิให้ใส่บ่น้อเพิ่นว่า <laughs> หลีใส่เอาเนาะค่ะฮักแล้วฮักอีกเด้อว่าซั่นโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะคิดฮอดเด้อจ้าน้องหล้าโอ๊ยคิดฮอดคือกันเด้อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่เนากล้องมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กอดแบบบลูทูธนะจ๊ะโอ๊ยได้เลยค่ะได้เลยได้เลย กอดแบบบลูทูธเนาะค่ะกอดแบบบลูทูธ มันกอดช่วงนี้มันกอดอีหลีบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าโควิดเนาะค่ะ โควิด ต้องกอดแบบ บลูทูธไปก่อนเนาะค่ะโควิดมา สดใสทุกวันเด้อว่าซั่นเออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ้าวครูอิมมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูก็เอิ้นเพิ่นพี่สุจิตาอีก ครูอิ๋วหนูมักเอิ้นพี่สุจิตานะคะ เดี๋ยวจะไปมีตติ้งอุบลค่ะ โอ้ยเว้าเรื่องมีตติ้งที่เฮาต่อบ่คะ ว่าเรื่องมีตติ้งต่อบ่นี่สิได้วางแผนได้มื้อคืนนั้นเว้ามันบ่อะคักแหมค่ะ มื้อคืนนั้น แต่ว่าลงโตแล้วเนาะค่ะ ลงโตแล้ว ลงโตแล้ว มีตติ้งที่เฮาหันลงโตเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มีตติ้ง คือว่าล่ะค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดมีตติ้งเด้อ แต่ว่าบ่ต้องเสียค่าเข้าเด้อของผู้ที่หนูหั่น มีตติ้งของปิยฉัตร พี่ไปแต่เด้อ เออ ได้เลยค่ะ ได้เลย ได้เลย อันนี้คือเว้าอีหลีนี่ เดี๋ยวสิถามไปถามวางแผนกับผู้ใหญ่หนูจันทร์ก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าบ่มีโควิดเนาะ ปีหน้าเฮาเอากันเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ว่าเอาว่าซั่น <laughs> ถ้ามันถึกช่วงดำนาเฮาก็ดำนาไปเลย ทุกคนต้องเตรียมชุดดำนาไปนำกันค่ะ ถ้าฮอดช่วงดำนาหั้นเด้ เอาฮอดช่วงดำนาก็คือเตรียมชุดโส่งกางเกงขายาว ไผมักถนัดกางเกงขายาวก็ขายาว ไผมักขาสั้นก็ขาสั้น ดำนาซอยกันเลยเว้ย ลกกล้า ผู้หนึ่งก็แบ่งกัน แบ่งกันค่ะ แบ่งกัน บ่ยากค่ะ มีตติ้งนี่ สูบปลาแล้ว มื้อแรกหั้น มื้อแรกหั้น ว่างว่าถ้ามันเป็นช่วงแบบแดดๆ เนาะ ก็สิได้แบบอันนี้นะ สูบปลาเนาะ สูบปลา ถ้ามันเป็นช่วงหน้าฝนน่ะ สิบ่ได้สูบปลาเด้ ช่วงหน้าฝนนี่ เฮาซื้อไปกินนำกันเอาก็ได้ หรือบ่ก็ไปถ่ากินไก่อยู่นาปิยฉัตรก็ได้ ว่าซั่น <laughs> จองตั๋วไปหา 30 จองอิหยังก็ จองตั๋วไปหา 30 ธันวาที่ผ่านมาต้องยกเลิกเลย โอ้ยเนาะ ต้องโควิดมาพอดีค่ะ โควิดมาพอดี พวกปิยฉัตรก็คืนงานไปเลย งานเขาก็ยกเลิกเนาะค่ะ ซื้อว่าให้ผู้ใหญ่หนูจันทร์กันนะ สัตว์ดังดังดัง ซื้อว่าให้ผู้ใหญ่หนูจันทร์ <laughs> แม่นบ่ค่ะ แม่นบ่ อันถ้าสมมุติว่าไปช่วงหน้าฝนเนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีตติ้งนี่มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ แต่พยายามสิบ่ให้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ เกี่ยวข้าวขุดมันนี่ล่ะค่ะ สิพยายามให้เป็นช่วงนี้เด้อค่ะ มีตติ้งนี่ อันนี้เว้าอีหลีเด้นี่ เว้าอีหลี เว้าอีหลี เล่นน้ำตะกร้าคือสิม่วนเนาะอีหล่า ม่วนค่ะ ม่วน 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 จัดหน้าหนาวดีกว่าค่ะ ข้าวจี่ ปาร์ตี้รอบกองไฟ เอาซั่นหน้าหนาวเนาะ เป็นปีใหม่เป็นหยังค่ะ สวรรค์ ถ้าว่าจั่งซั้นนั่น เป็นปีใหม่เป็นหยัง ปีใหม่คือสิดีได้ละ แต่ว่าหลายคนในบาดนั่น แนวกินสิซื้อไปเองดอกอีหล่า โอ้ย อย่า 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 ถ้าเป็นช่วงปีใหม่เฮาสูบปลา เฮาสูบปลาดีกว่า สูบปลาดีกว่า ข้าวหั้นห่อมาเด้อค่ะ ห่อมา เอาข้าวสารมาก่อนก็ได้ จั่งไปนึ่งนำกัน จั่งไปนึ่งนำกัน ไผสิเอา ไผสิกินตำบักหุ่งแบบนี้ <laughs> ต้องลงหน้าได้ไง เอาหน้าหนาวค่ะ หน้าหนาว หน้าหนาว เห็นอยู่ไสเนาะ คุ้นๆ ว่าซั่น เอาหน้าหนาวเนาะค่ะ หน้าหนาว เพราะว่าสิอันนั้น สูบปลา พี่หวานเตรียมเต็นท์ไปกางนอนละค่ะ อุ้ย ปีใหม่เฮาต้องกางเต็นท์อยู่แล้วค่ะ ต้องกางเต็นท์อยู่แล้ว สาดก็สิไปยืมสาดอยู่วัดมาปูให้ทางล่าง ปูให้อย่างดี อัน ขุดมัน มันเป็นช่วงขุดมัน ปีใหม่นี่มันเป็นช่วงขุดมันของบ้านของปิยฉัตรเนาะ เดี๋ยวบัดมื้อแรกหั้นเฮาปาร์ตี้กันอย่างม่วนอย่างคัก หลังจากวันที่ 1 ปุ๊บ วันที่ 1 ยามมื้อเช้า โอเค หน้าหนาว หน้าหนาวค่ะ หน้าหนาว ยามมื้อเช้าหั้น เฮาวันที่ 1 เด้อ ยามมื้อเช้า เฮาไปขุดมันต่อ ขุดมัน ตัดลำมัน ตัดหยังซ่อยกัน แบบว่าขุดมัน ขุดมันแล้ว เฮาก็เอาไปสีซ่อยกัน เว้าแล้วอยากไปเด้ โอ้ย เอาอีหลีซั่นนะค่ะนี่ เอาอีหลีเด้นี่ค่ะ เอาอีหลี เอาอีหลี เพราะว่าสิได้วางแผนกับผู้ใหญ่หนูจันทร์เด้ สิเมือเว้าอีหลีเด้นี่ เดี๋ยวสิเมือไลฟ์กับผู้ใหญ่หนูจันทร์ให้เบิ่งเด้ หนูสิเมือเว้ากับผู้ใหญ่หนูจันทร์อีหลีเด้นี่ เสียใจคัก วันจันทร์บ่ได้ไปดูงานปู่สองหล้า เดือน โอ้ แม่นค่ะ ป้าไปไม่ไหวจ้ะ โอ้ย ป้าอ้อย ป้าอ้อยต้องไปเลยค่ะ นี่งานนี่ขาดป้าอ้อยบ่ม่วนเด้ค่ะ นี่ป้าอ้อย ต้องมีแข่งกีฬาด้วย แม่นค่ะ ที่เฮาสิเฮ็ดกีฬา มีทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวสิมา อันนี้ถ้าสมมุติว่าปิยฉัตรเฮ็ด สิมีคนไปบ่ ได้เว้าอีหลีเด้นี่ เว้าอีหลีเด้นี่ค่ะ จริงจังเด้นี่ อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่ค่ะ มีตติ้งอีหลีเนาะ มีตติ้งอีหลีค่ะ มีตติ้งอีหลี ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดแล้วนี่ต้องมีคนไปเลยล่ะค่ะ เฮ็ดขึ้นมาไปยืม มีไผเป็นแขกรับเชิญจ้ามีตติ้ง โอ้ย บริษัทเซ็นกับ อันนี้ มีตติ้งกับ FC ทุกคนนี่ไปค่ะ ไป แขกรับเชิญบ่ยากค่ะ แขกรับเชิญ แขกรับเชิญ จ้างมาต่างหาก จ้างมาต่างหาก เดี๋ยว ค่าจ้างค่ะเพิ่นบ่เอาหยังดอก คิดว่า แข่งแบกมันบ่คะ เออ เว้าถืก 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 อันนี้เว้าอีหลีนี่ เว้าอีหลี เป็นงานมีตติ้งเนาะ จัดขึ้นเฉพาะ FC ปิยเขตเนาะค่ะเนาะ ขออาศัยปิยเขตเนาะค่ะเนาะ ขออาศัยปิยเขต แท้จริงเป็นของปิยฉัตรเองหั่นละ แต่ว่าสิจัดขึ้นมา ขออิงอาศัยเพิ่นเนาะ ก็เลยสิเชิญปิยเขต แท้จริงเป็นของปิยฉัตรเองหั่นละ แต่ว่าสิจัดขึ้นมา ขออิงอาศัยเพิ่นเนาะ ก็เลยสิเชิญแขกรับเชิญหั้น ปิยเขต แท้จริงเป็นของปิยฉัตรเองหั่นละ แต่ว่าสิจัดขึ้นมา ขออิงอาศัยเพิ่นเนาะ ก็เลยสิเชิญแขกรับเชิญหั้นแบกกระสอบมัน แข่งสีมัน แข่งตากมัน กีฬาของที่เฮา แล้วก็ยามมื้อแลง ยามดึกเนาะ ยามดึกก่อนสิเข้าดาวน์หั้นนะ ก่อนสิเข้าดาวน์หั้น เฮาสิจี่ข้าวจี่กินนำกัน ไปนำกันเลย เป็นวันที่ 31 ธันวาเนาะ อันนี้ถ้าว่า ถ้าเฮ็ดมีตติ้งแล้วสิไปนำหนูอยู่บ่นี่ หนูวางแผนผู้เดียวบ่จักนี่ อย่าให้หนูวางแผนผู้เดียวนะค่ะ มันบ่แม่นเด้นี่แบบนี้ แบกไม่ไหวแต่ไผแบกบ่ไหวหั่นเอาเป็นจั่งซี้สิจัดกีฬาสองแบบไปเลย มันมีกีฬาหลายแบบ วิ่งกระสอบว่าซั่นแล่นกระสอบก็มีค่ะแล่นกระสอบก็มีหลายอย่างเลยค่ะหลายอย่างเลยงานนี้นี่จัดมาเฉพาะ FC ทุกๆคนเลยก็เฮาสิได้ม่วนนำกันส่ำว่าเฮาเป็นครอบครัวเดียวกันไปเลยค่ะ อันนี้เฮ็ดมาเพื่อม่วนเด้นี่ค่ะ คือสิขุดเป็นน้อว่าซั่น มันคือค้างอีหลา TikTok นั่นบ่ได้ค้างเดะล่ะค่ะมันเขียนว่าการเชื่อมต่อดีอยู่สีเขียวๆ บ่มีคุณศิลสิทธิ์มันบ่ครบทีมเดะล่ะว่าซั่น อียังมันบอกอยู่เนาะว่า วางแผนอยู่สิเมือวางแผนสิเมือวางแผนนี่สิมาคุยนำพ่อใหญ่หนูจันทร์เลาสิเอาจั่งใดเดี๋ยวสิไลฟ์อีกเทื่อหนึ่งพอเมือฮอดพ่อใหญ่หนูจันทร์ก็สิชวนเลาไลฟ์ เพิ่นว่ามีตติ้งเพื่อโปรโมตวัฒนธรรมด้านการเกษตรทางบ้านเพิ่นว่าเอ้ยมีตติ้งนี่เฮ็ดมาเพื่อเฉพาะ FC ปิยเขตแล้วก็ปิยฉัตรรวมๆกันเลยค่ะที่เป็นครอบครัวเดียวกันที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันเฮ็ดมานี่ กลัวติดเรียนจังเพิ่นว่านะโอ้ยเนาะ เฮาคืนวันที่31เด้เข้าดาวนำกัน <laughs> หนูคืออยากห่วงอันนี้แท้ <laughs> พี่น้ำฝนเพิ่นว่า ไหนไหนๆกะไหนๆแล้ว FC ก็ไปหลายปานนี้ก็จัดงานหมั้นนำโลดล่ะว่าซั่นโอ้ย อยู่ไกลอยากไปนำเด้บ่ได้ถ้าบ่มีโควิดนี่ก็สิ เชิญ FC ต่างประเทศนำแหน่ค่ะนี่เฮาบ่ได้เชิญเฉพาะ FC อันนี้เดะบ่ได้เชิญเฉพาะ FC ในประเทศไทยเดะ เนาะ FC ต่างประเทศก็ต้องมาร่วมด้วยมันจั่งเป็นครอบครัวเดียวกันแหมค่ะ ถ้าแบบมันขาดผู้ใดผู้หนึ่งนี่แอดมิน3จังหวัดก็ไปอยู่แล้วค่ะแอดมิน3จังหวัดสิเชิญเพิ่นไปอยู่แล้วค่ะ แอดมิน3จังหวัดนั่น ค้างบ่คะค้างบ่คะ มันคือว่าการเชื่อมต่อดีอยู่แหม ไปไปขุดมันบ่เป็นก็สิเบิ่งดอกบ่เป็นก็ บ่เป็นก็อย่าเบิ่งท้อ บ่เป็นนี่หนูมีแนวเฮ็ดให้อีกอย่างค่ะมีหลายอย่างบ่มีหลายอย่างมีหลายอย่าง สงกรานต์อีหลา FC หยุดหลายค่ะมีหลายอย่างบ่มีหลายอย่างมีหลายอย่าง สงกรานต์อีหลา FC หยุดหลายเอ้าสงกรานต์บ่คะ สงกรานต์อีหลา FC หยุดหลายเอ้าสงกรานต์บ่คะ สงกรานต์บ่หรือจั่งใด มันสิมีปีใหม่กับสงกรานต์ให้เลือกมาเด้อค่ะ ปีใหม่กด 1 สงกรานต์กด 2 ค่ะ อีหล่าใส่กางเกงเอวเท่าใดจ๊ะ เอว 24 ค่ะ เอว 24 เอว 24 ค่ะ เอว 24 เนาะค่ะ บ่ค้างเด้ค่ะ ไป ไปถ้าเขาให้ข้ามประเทศเด้อล่ะ แม่นค่ะ สิมีสงกรานต์ มีสงกรานต์เนาะ ปีนี้เฮาวางแผนไว้ แต่ว่าสิเมือเว้ากับผู้ใหญ่หนูจันทร์อยู่ ปีนี้วางแผน มีปีใหม่กับสงกรานต์เท่านั้น ปีนี้เฮาวางแผนไว้ แต่ว่าสิเมือเว้ากับผู้ใหญ่หนูจันทร์อยู่ ปีนี้วางแผน มีปีใหม่กับสงกรานต์เท่านั้น